สังคมแปลเปลี่ยน วัฒนธรรมปลวนแปร มาช่วยกันสร้างสรรค์สังคมให้ดีขึ้นด้วยหลากหลายวิธี ในรายการ สังคมดีไม่มีขาย ดำเนินรายการโดย สัญญพงษ์จิรารัตน์วัฒนา และทวีพันธ์ อิงคานุสรณ์
ครับสวัสดีครับคุณฟังครับ รายการสังคมดีไม่มีขายกลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ
วันนี้ผมสัญญพงษ์จิรารัตน์วัฒนานะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านค่ะดิฉันลัคนาจำปานะคะ
วัชระสันตกมลพงศ์สวัสดีคุณผู้ฟังนะครับ
ทางรายการขอขอบคุณการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทยและคุณทวีพันธ์ อิงคานุสรณ์ที่ได้ให้การสนับสนุนรายการนะครับ
เสาเอกต้นเนี้ยตั้งขึ้นได้เพราะมิตรภาพจากเพื่อน
ระวังนะครับระวังหน่อยระวังหน่อยระวังดันขึ้นมาเลยดันขึ้นมาเลย
ขอบใจนะวิทย์ ที่ไม่ลืมกัน
แล้วเพื่อนบ้านกันมีอะไรก็ต้องช่วยเหลือกันครับ
ฝนตกครับพ่อรีบไปปิดยุ้งข้าวก่อน
ไป วิทย์เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับ
มีอะไรครับลุง
น้ำซ้อเสาไฟฟ้า
หากต้องเปียกฝนเราจะยอมเปียกฝนด้วยกันหากต้องทนทุกข์เราจะร่วมทุกข์ร่วมฟันฝ่าคำว่าเพื่อนนั้นผูกพันเราสัญญาคำว่าเพื่อนแท้
ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณลุงนะครับ
เราเพื่อนบ้านกันมีอะไรต้องช่วยเหลือกันวิทย์
เราเชื่อว่าความเป็นเพื่อนสร้างสิ่งดีๆได้เสมอกฟผ.ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการสังคมดีไม่มีขายในช่วงคนดังพลังบวก เป็นประจำนะคะดิฉันลัคนาจำปารับหน้าที่ดำเนินรายการจะเรียนเชิญบุคคลที่เป็นที่รู้จักในแวดวงต่างๆมาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะคะวันนี้ได้รับเกียรติจากน้องชายที่น่ารักท่านหนึ่งก็คือคุณโบ๊ทเนี่ยน้องโบ๊ทเนี่ยนะคะหรือชื่อจริงก็คือภัทรชนกบุญทวีสวัสดิ์ก็เป็นบุคคลที่เรียกว่า สัมภาษณ์ผู้คนไปหมดเลยนะคะวันนี้จะถูกสัมภาษณ์บ้างแล้วนะคะเพราะว่าเวลาไปงานสังคมต่างๆเนี่ยจะเห็นน้องโบ๊ทคนนี้แหละค่ะถือไมโครโฟนไปจ่อปากนะคะเซเลบริตี้คนดังนักธุรกิจดังๆต่างๆนะคะแล้วก็เห็นมาช้านานวันนี้ก็เลยได้เรียนมาพูดคุยกันนะคะสวัสดีค่ะน้องโบ๊ทค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงคนดังพลังบวกนะคะ ค่ะก็ต้องก่อนอื่นก็ต้องแนะนำให้คุณผู้ฟังทราบก่อนนะคะว่าน้องโบ๊ทหรือว่าคุณภัทรชนกบุญทวีสวัสดิ์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยจบทางด้านเศรษฐศาสตร์มาจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรแต่ยังไงไม่ทราบนะคะมาทำทางด้าน เนี่ยเป็นสื่อนะคะไม่ว่าจะเป็นทีวีวิทยุต่างๆเป็นมาอย่างไงจ๊ะน้องโบ๊ทขา
ก็จริงๆมันเป็นเรื่องจับพลัดจับผลูนะฮะ
ค่ะ
ตอนสมัยเรียนเนี่ยก็มีโอกาสได้เรียนทางด้านเศรษฐศาสตร์แต่ว่า พอเรียนจบมาก็รู้สึกว่าตัวเองอยากทำงาน ใน แวดวงงานอาชีพอื่นนะครับผมก็เริ่มมองจริงๆความสนใจด้านของการตลาดนะฮะธุรกิจ marketing ด้านสื่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับผม
ค่ะ
ก็เลยมีโอกาสได้ฝึกงานด้าน รายการโทรทัศน์อยู่พักหนึ่งแล้วก็ มาตอนแรกเนี่ยอยากจะสมัครเป็นทางด้านของ Marketing นะฮะเป็นเซลล์ของสถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่งอยู่ซึ่งเขากำลัง
ค่ะ อือฮึ
set up สถานีขึ้นมาในช่วงนั้นนะฮะก็ย้อนไปประมาณ10
ค่ะ
กว่าปีที่แล้วนะครับผมเป็นการถือว่าสมัยนั้นเนี่ย
ค่ะ
เป็นช่วงที่เคเบิลยังไม่ค่อยมีกำลังเป็นช่วงเริ่มต้นนะฮะ
ค่ะ
ผมก็จริงๆเริ่มเข้าไปอยากสมัครเป็น marketing หรือว่าเซลล์แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเขาก็ให้เรามาจับทำงานได้พิธีกรนะฮะเป็นผู้ดำเนินรายการนะฮะเกี่ยวกับพวกเศรษฐกิจ
อือฮึ ค่ะ
ธุรกิจตรงนี้ก็เลยเรียกว่าความบังเอิญมากกว่าที่ได้มาทำ
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเราก็มีความ สนใจแล้วก็อยากทำอยู่แล้วแต่ว่าไม่คิดมาก่อนว่าจะได้ทำ
อืม
นะฮะหลังจากนั้นก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นได้ทำงานเป็นพิธีกรผู้ดำเนินรายการเนี่ยสัมภาษณ์จริงๆตอนนั้นเป็น CEO แล้วก็ผู้บริหารองค์กรต่างๆนักธุรกิจนะฮะประมาณสัก3
ค่ะ
ปีกว่าได้ครับผม
อ๋อในรายการอะไรนะคะตอนนั้น
ตอนนั้นก็จะมีโอ้โห ชื่อรายการนี่
จำไม่ได้แต่ว่าเกี่ยวกับธุรกิจการตลาดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
จะมี เกี่ยวกับธุรกิจตลาดทุนตลาดหุ้นมีช่วง Set Visit อะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็มี
อ๋อ
ชื่อ Entrepreneur and Management
อ๋อ
เนี่ยนะฮะเป็น
อันนี้ที่ทาง Money Channel ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เป็น
อ๋อ
โทรทัศน์นะฮะที่ทำให้กับเครือ
อ่าฮะ
Money Channel นะฮะ
อ๋อ ซึ่งจริงๆมันก็เกี่ยวเนื่องเขาคงมองเห็นนะคะว่าน้องโบ๊ทหรือว่าคุณภัทรชนกเนี่ยค่ะคุณผู้ฟังจบทางด้านเศรษฐศาสตร์มาดังนั้นก็โอเคนะจุดสตาร์ทเบื้องต้นเนี่ยก็คือมาอยู่ในซึ่งเกี่ยวกับเงินเงินทองทองแหละนะคะเพียงแต่ว่าตำแหน่งหน้าที่เนี่ยตั้งใจว่าอาจจะไปเป็นการตลาดโดยเซลอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจะพัดจะผูเนื่องจากว่าในความเป็นจริงแล้วก็คือคุณผู้ฟังค่ะคุณภัทรชนกนี่มีบุคลิกดีด้วยหน้าตาดีบุคลิกดีด้วยนะคะดังนั้นก็เลยเอาละเหมาะเลยแล้วทีนี้เข้ามาอยู่ตรงนี้นี่ชอบไหมคะ
ครับผม ชอบนะฮะก็ตอนแรกก็ไม่ได้คิดหรอกว่าจะมาทำงานด้านเบื้องหน้าตรงนี้ก็ชอบแต่ต้องบอกคุณผู้ฟังไว้ก่อนว่า ในส่วนที่ผมรับผิดชอบจริงๆก็ไม่ได้ทำเฉพาะเบื้องหน้าอย่างเดียว
อ๋อ
ตอนนั้นที่เขาให้ทำเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นเคเบิลทีวีเป็นองค์กรใหม่ที่เพิ่ง set up เนี่ยเขาก็ให้เราทำทุกอย่าง ก็ต้องทำทางด้านข่าวด้วยเป็นผู้สื่อข่าวด้วยทำหลายหน้าที่ครับเป็นโปรดิวเซอร์
อะไรบ้าง อ๋อ อ๋อ
ดูแลรายการด้วยมันก็เรียกว่าเป็นช่วง หาประสบการณ์ในระยะแรกนะครับผม
ค่ะก็เรียกว่าเป็นช่วงบุกเบิกของทางสถานีเขาด้วยก็เลยทำให้
ใช่
เราเองก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆคือได้ทำหลายๆอย่างในขณะเดียวกันอ๋อนี่เองเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เรามีความรู้รอบตัวเพราะว่าคืออยู่ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังทั้งเขียนข่าวเองใช่ไหมคะหาข้อมูลเองแล้วก็
ครับ ฮะ ครับ
นำเสนอเองด้วยแล้วก็มีการคือการเป็นผู้กำกับหรือโปรดิวเซอร์เนี่ยก็คือจะต้องมีการวางแผนด้วย นะก็เรียกว่าครบวงจรเลยว่าอย่างนั้นเถอะนะคะมีหน้าเรามีความคล่องตัวสูงอยู่ตรงนั้นถึง3
ใช่ฮะ ครับ
ปีกว่าใช่ไหมแล้วเห็นว่าเป็นดีเจคลื่นวิทยุด้วยใช่ไหมคะ
ฮะก็พอดีโดยส่วนตัวจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่ชอบเรื่องของเพลง
อ่า
นะฮะเพลงสากลก็ ถือว่าเป็นโอกาสมากกว่าครับจริงๆตอนที่เรียนจบเนี่ยเรามีอาชีพหนึ่งที่ใฝ่ฝันก็คืออยากจะเป็นดีเจเหมือนกันสมัยเรียนจบมานะฮะก็
ค่ะ
มีเคยไปเข้าคอร์สไปทำ demo อย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
ก็มีเวลาว่างก็ไปทำ demo ส่งไปตามสถานีคลื่นต่างๆที่เราได้ยินว่าเขาจะมีการฟอร์มทีมใหม่หรือว่าเปิดสถานีใหม่กันแต่ว่า
ค่ะ
ช่วงแรกเลยเนี่ยที่เรียนจบมาก็ ยังไม่ได้งานในส่วนของดีเจตรงนี้ซึ่งเราก็ไม่ได้คาดหวังมากนะครับเพราะว่า
ค่ะ
มี เรียกว่ามีคู่แข่งหรือว่ามีคนที่ใฝ่ฝันเหมือนเราเนี่ยค่อนข้างเยอะพอสมควรเราก็ไม่ได้คาดหวังแล้วก็ จนมาได้ทำรายการทีวีเป็นอาชีพหลักเป็นงานประจำแล้วก็ อยู่ดีๆมันมีโอกาสที่มีคลื่นวิทยุคลื่นหนึ่งเขาเปิดใหม่ขึ้นมาซึ่งจริงๆเนี่ยเขาเปิดมาได้สักพักหนึ่งแล้วฮะ ประมาณเดือนสองเดือนแล้วเราก็เหมือนกับ นำเสนอ เป็น demo ของเราไป เสนอปุ๊บก็พอดีเขามีเวลาว่างพอดีเป็นช่วงของเสาร์อาทิตย์ ก็เลยช่วงนั้นก็เลยมีโอกาสได้เหมือนกับคล้ายๆกับว่ารับจ็อบไปด้วย
อืม
ในตัวตรงนี้นะครับผม
ค่ะ อืมก็นี่แหละค่ะคุณผู้ฟังค่ะเป็นตัวอย่างนะคะว่าน้องๆเผื่อน้องๆฟังอยู่นะคะว่าคนเราเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมานั่งรอคอยพรสวรรค์นะคะอย่างนี้เขาเรียกว่าพรแสวง นะคะคือมีความชอบอยู่ชอบเพลงชอบอะไรต่างๆก็โอเคบันทึกเทปเสียงตัวเองเป็น demo แล้วก็ส่งไปตามที่ต่างๆนะคะมันก็ต้องมีสักที่แหละที่จะเข้าตานะคะก็คือจะต้องไม่ใช่นั่งรอคอยวาสนานะคะดังนั้นก็ต้องแสวงด้วยก็เป็นตัวอย่างที่ดีค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยที่ว่าอยู่ทางด้านทาง Money Channel อะไรต่างๆแล้วก็เห็นว่ามาอยู่ทางคลื่นเคเบิลทีวีใช่ไหมอันนี้พี่ติ๋มได้ดูอยู่เป็นประจำเหมือนกันทางด้าน True หรือไงใช่ไหมคะ
ก่อนที่จะเป็นทรูพอดีว่าผมเนี่ยย้ายจากทางสถานีเก่าที่เป็นด้านของเศรษฐกิจใช่
มันนี่ อ่าฮะ
มาอยู่อีกที่หนึ่งก็คือเป็นบริษัททีวีอาราคาร์
อ๋อใช่ใช่ใช่กับคุณอวัสดาปกมนตรีใช่ไหมตอนนั้นค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยที่ ครับ ใช่ฮะคุณจอยวัสดาคือตอนนั้นเนี่ย คุณจอยเขาจริงๆเขามีรายการอยู่หลายรายการในทรูแต่ว่าเขาก็เริ่มที่จะ set up ทำเคเบิลซึ่งถือว่าช่วงนั้นก็กำลังเป็นช่วง เริ่มต้นธุรกิจเคเบิลกันหลายหลายที่นะฮะ แรกเริ่มเดิมที3 ปีที่ผมทำด้านของสถานี Money Channel เนี่ยตอนนั้นยังไม่ค่อยมีเคเบิลเท่าไหร่
ค่ะ
พอผ่านจุดนั้นมาเนี่ย แล้วหลังจากนั้นก็จะมีเริ่มมีคนอยากจะลงทุนทำกันเยอะคุณจอยก็เป็นหนึ่งในตรงนั้นที่เรียกว่าเธอก็มีรายการอยู่แล้วหลายรายการก็เลยอยากจะ set up ช่องผมก็เลยเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของทีมงานนะครับผม ก็ทำทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังเหมือนเดิมก็คือทั้งเป็นโปรดิวเซอร์ด้วยแล้วก็เป็นพิธีกรรายการด้วยนะฮะโดยตอนนั้นเนี่ยมันเป็นชื่อจอยทีวีนะฮะคอนเซ็ปต์ก็คือจะเป็นสถานีวาไรตี้ที่จะมีในเรื่องของครอบครัวสุขภาพ
ค่ะ อืม อือฮึ
นะฮะซึ่งผมก็ จริงๆก็ พื้นฐานก่อนหน้านี้ที่ทำรายการเนี่ยเป็นเรื่องธุรกิจ แล้วเวลาของสถานีมันมีอยู่เยอะเนื่องจากว่าเป็นของเราเอง
ค่ะ
ผมก็เลยนำเสนอรายการที่ผมเคยมีประสบการณ์มาก่อนคือรายการธุรกิจเข้าไปในช่องจอยทีวีด้วย
อือฮึ
นะฮะแล้วก็ทำรายการพวกวาไรตี้ครอบครัวกับสุขภาพด้วยอีกรายการหนึ่งนะครับผมก็เลยเป็นประสบการณ์ที่ได้ทำช่วงนั้นก็
อือฮึ
ประมาณครึ่งปีค่อนปีได้ฮะที่เป็นช่องจอยทีวีนะครับผม
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ฮะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็มีการเปลี่ยนแปลงอีกใช่ไหมคะ
เปลี่ยนแปลงใช่แต่ว่ายังอยู่บริษัทเดิมคือทีวีอาราคาร์
ค่ะ
เราก็มาทำในส่วนของรายการที่มีอยู่เดิมก็คือ Social News ซึ่งตอนนั้นออก True Vision นะครับผม
ค่ะ
ก็เลยย้ายเบนเข็มถือว่าตรงนี้เป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่มาเข้าสู่วงการสังคม
ค่ะ
จากเดิมเนี่ยก็ โดยพื้นฐานก็ทำรายการทีวีมาอยู่แล้วแต่ว่า
อยู่ในสตูดิโอ
ทำจริงๆเบื้องต้นใช่จะเป็นธุรกิจเศรษฐกิจหรือว่าวาไรตี้อะไรเงี้ยฮะก็จริงๆก็ก่อนหน้านี้ก็มีออกไปถ่ายสกู๊ปข้างนอกเหมือนกันตอนที่ทำMoney
ค่ะ
Channel ก็จะแบบไปเจอเป็นผู้บริหารองค์กรตามบริษัท ชั้นนำมานะครับผม
ค่ะ
แต่ว่าพอมาเป็น Social News เนี่ยก็เราก็มีการเปลี่ยนแปลงเป็นจากงานกลางวันที่เป็นไปเจอผู้บริหารก็จะเป็นงานอีเวนต์
มางานกลางคืน
งานกลางคืน
แต่งตัวหล่อไปเจอคนแต่งตัวสวยวูบวาบวูบวาบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเพชรพลอย
ครับ ฮะ ใช่ใช่ครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็พอดีมันเป็นโอกาสจริงๆต้องบอกว่า ชีวิตผมหลายครั้งเนี่ยก็จะไม่ได้มี อะไรบางอย่างที่วางแผนไว้เหมือนกันบางทีเราก็มีแผนอยู่ในชีวิตเรา
อือฮึ เป็นจังหวะอยู่ตลอดใช่ไหมฮะเป็นช่วงจังหวะชีวิต
ใช่ใช่ ฮะก็ถือว่าโชคดีคือบางครั้งเราก็วางแผนไว้แต่สุดท้ายมันก็จะมีอะไรมาเปลี่ยนแปลงพลิกผันก็ได้มาทำงานด้านสังคมซึ่งต้องบอกว่าก่อนหน้านี้นะฮะ ไม่เคยที่จะไป คิดหรือว่าเคยจะไปทำรูปแบบอย่างนี้มาก่อนเลย
อือฮึ
อาจจะมีนานๆทีได้ไปงานบ้างเงี้ยนะครับผมแต่ก็ไม่คิดว่าเราจะมาทำตรงนี้เป็นเรื่องเป็นราว
อืม อือฮึ
จนมันมีโอกาสเข้ามาก็ ตอนแรกก็คิดมองตัวเองเหมือนกันว่าเอ๊ะ เราทำได้ไหมเราไม่รู้ตอนนั้นไม่ต้องบอกว่าไม่รู้แทบจะไม่ค่อยรู้จักเซเลบหรือไฮโซเท่าไหร่
<chuckles> อ่าฮะ ค่ะ
ก่อนหน้านี้จะรู้จักคือผู้บริหารนักธุรกิจเนี่ยเยอะมาก
ค่ะ
CEO หลายบริษัทเลย ก็คือเรียกว่าเจอกันบ่อยอะฮะ
อืม
บ่อยมากรู้จักกันเป็นอย่างดี ไม่เคยรู้จักไฮโซหรือเซเลบเลย
อืม
จนมีโอกาสได้ทำก็ มีโอกาสก็ลองดู ก็พอทำไปแล้วก็ ผมว่ามันก็เป็นอีกงานหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็น่าสนุกดีครับ
สนุกสนานใช่ไหมคะก็คือทำอยู่ประมาณสัก3 ปีเรียกว่าออกงานเกือบทุกวันไหมคะหรือว่าวันละบางทีมากกว่าหนึ่งงานอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
คือคุณผู้ฟังที่อาจจะยังไม่เคยเห็นรายการผมเนี่ยต้องบอกว่าทุกวันนี้ผมทำรายการคล้ายๆกันแต่คนละรายการเนี่ยงานยังออกงานยังน้อยกว่าสมัยก่อนเพราะว่า
อ่า
วันนี้เนี่ยรายการที่ทำเป็น รายการสัปดาห์ละเทป
อือฮึ
แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยคือทางทีวีราคาที่ทำ social news ของคุณนวสดานะครับ
อือฮึ
จะได้เวลาทางทรูมาเนี่ยทุกวัน
ทุกวันใช่
ใช่ทุกวันฉะนั้นเนี่ย
ไปออกบ่อยมากพี่ติ๋มจะเห็นน้องโบ๊ทตลอดนะทุกงาน
ฮะ คือมันก็เลยเป็นความจำเป็นโดยปริยายที่เรา ต้องทำยังไงให้มันมีคอนเทนต์ออกอากาศทุกวัน
อือฮึ
ซึ่งจริงๆนะอีเวนต์เนี่ยมันมีทุกวันอยู่แล้วแหละแล้วก็บางวันเนี่ยมีหลายงาน
ใช่
เราก็
เลือกที่มันเหมาะ
เรียกว่าแทบจะ ต้องไปเกือบทุกวันนะฮะ
อืม
ก็ถือว่าช่วงนั้นก็ เหนื่อยเหมือนกัน
ดีมาก ตลอดเป็นเวลา3 ปีเต็มใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าจริงๆต้องบอกคุณผู้ฟังว่าของผมอย่างที่บอกไปว่าผมทำเบื้องหน้าเบื้องหลังฉะนั้นเนี่ย
ที่ออกงานแบบนี้ อ๋อ
ตอนที่ทำ social news อยู่เนี่ยเราก็ทำเบื้องหลังเหมือนกัน
อือฮึ
กลางวันเนี่ยถึงเราไม่ได้ไปงานสังคมไปถ่ายรายการเนี่ยเราก็มี งานด้าน production ที่เราต้องรับผิดชอบอยู่เหมือนกัน
อ่าฮะ
มันก็เลยก็ตอนนั้นโอ้โหแน่นแบบไปงานนี่จะเจอคน บ่อยมากเนี่ยนะฮะ
อ่า ค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็มาอยู่ อะไรอีกนะคะต่อจากที่อยู่
หลังจากนั้นเนี่ยพอดีผมจริงๆแล้วต้องบอกว่า ก่อนหน้านั้นก่อนจะถึง3 ปีเนี่ยผมก็จะมี คือด้วยเราทำงานตรงนี้เราจะเจอคนเยอะรู้จักคนเยอะมากทั้งเป็นเซเลบไฮโซแล้วก็เป็นเพื่อนร่วมอาชีพก็คือทางด้านของวงการสื่อด้วยกัน
ค่ะ
ก็จะมีการพูดคุยรู้จักกันเนี่ยพอสมควรเขาก็มีการ คือมีหลายที่คืออยากให้เราไปช่วยงาน
แนะนำกัน อือ
ซึ่งจริงๆมันมีบริษัท Magic Production เขาก็ทำ จริงๆเขาทำหนังสือ Anywhere นะฮะ
ใช่
ก่อนหน้านี้ก็มีกินรีแล้วก็เขาทำรายการโทรทัศน์ใน
ใช่
True ด้วย ก็เคยชวนผมมา ก่อนหน้านั้นพักใหญ่ๆแล้วครับเราเจอกัน ก็แต่ผมก็ยังสนุกกับงานของ Social News อยู่
อือฮึ
ก็ยังไม่ได้ตอบลงว่าอยากจะไปทันทีจนมันผ่านมาระยะหนึ่งเนี่ย มันก็รู้สึกว่าเราทำรายการ Social News คือเราทำตรงจริงๆต้องบอกว่ามันมีรายการอื่นๆด้วยนอกจากนี้นะฮะในบริษัททีวีราคาเนี่ย
ค่ะ
มีงานที่ต้องรับผิดชอบมากมายทำมาทุกอย่างจนเรารู้ครบแล้ว
อือฮะ
แล้วก็ทำจนจากไม่มีอะไรจน set up แล้วก็จนเป็นรูปเป็นร่างพอสมควรหลายงานจนสำเร็จแล้วอย่างเงี้ยครับผม มันก็พูดง่ายๆเหมือนว่ามันอิ่มตัว
อือฮึ อืม
เราก็อยากจะได้ตอนนี้เราก็อยากจะเรียนรู้อะไรใหม่ๆบ้าง
อือฮึ
นะฮะมันก็เลยมี ที่หนึ่งก็คือ Magic Production เนี่ยเขาทำรายการสวัสดีกรุงเทพกับ Anywhere TV อยู่
อือฮึ
นะฮะก็เลย ก็เขามีการคุยอีกครั้งหนึ่ง ผ่านไปประมาณปีกว่าก็มาคุยกันใหม่เราก็เลยตัดสินใจว่าโอเคตอนนี้ทุกอย่างที่เราทำที่ทีวีราคา มันสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วอะครับ
ค่ะ
ก็เลยเป็นโอกาสที่เราจะอยากจะไป
move ไปอีกก้าวหนึ่ง
ใช
ก้าวไปอีกก้าวห่นึ่งข้างหน้า
ไปหาประสบการณ์อะไรใหม่ๆเพิ่มเติมเนี้ยนะฮะ
อืม ค่ะ
ก็เลยได้มาทำกับทาง Magic Production ก็คือ Anywhere TV กับ สวัสดีกรุงเทพนะฮะ
อ่าฮะอยู่ตรงนั้นปีหนึ่งใช่ไหมคะ
ทำอยู่ประมาณปีนึง ครับผม
แล้วทีนี้ยังไงถึงได้มาอยู่ที่ Grammar ล่าสุด
ก็
ซึ่งอยู่นานมาก4 ปีแล้วใช่ไหม
ซึ่งอยู่นาน
<laughs>
คือจริงๆไปแต่ละที่เนี่ยต้องบอกว่าผมก็ วันที่เข้าไปหรือก่อนที่จะตัดสินใจว่าจะย้ายไปสักที่หนึ่งเราไม่ได้คิดหรอกว่า เราจะไปอยู่ที่นั่นนานๆเท่าไหร่หรือว่า
ถูก
คือใจจริงเนี่ยอยากอยู่นานเหมือนกัน
อืม
นะฮะแต่เราก็ไม่คิดหรอกว่าเราจะอยู่ ได้นานแค่ไหน
อืม
นะครับผมจนมันทำไปสักพักหนึ่งมันก็
เป็นช่วงจังหวะชีวิต
เฮ้ย แป๊บเดียวมันก็ผ่านไป
นะคะ รวดเรียงมา4 ปี
ขนาดนี้แล้วหรอใช่
ค่ะ
ตอนพอดีตอนนั้นเนี่ย
อืม
ทำรายการของ Anywhere กับสวัสดีกรุงเทพเราก็มี ความสนุกกับงานพอสมควรนะฮะตอนนั้นต้องบอกว่าผมก็จะมีรับผิดชอบเพิ่มจาก Social News ละ
อืม
ตอนนั้นจะมาควบคุมรายการจากเดิมที่อยู่ Social News จะเป็นโปรดิวเซอร์อย่างเดียวแล้วก็
ค่ะ
พิธีกรด้วยตอนมาอยู่ Anywhere เนี่ยก็จะมา ควบคุมดูภาพรวมเหมือนกับ เป็นเริ่มมาบริหารมากขึ้นแล้วอย่างเงี้ยนะครับผม
ค่ะ
ก็ยังสนุกอยู่แต่พอดีมันมี
อือฮึ
จังหวะหนึ่งที่เรื่องของเรื่องคือผมได้รู้จักกับทางผู้บริหารของ Beauty James นะฮะเขาก็
ก็คือคุณหนึ่งใช่ไหมคะคุณหนึ่งสุริยนต์
ใช่ คุณสิริยนต์ถ้าเกิดว่าคุณใช่ถ้าเกิดคุณผู้ฟังหลายท่านอาจจะ
ศรีอรไทยคุณ
พอทราบหรือรู้จักนะฮะก็คุณสุริยนต์ศิริไทยกุลเป็นMD
รู้จัก ค่ะ
ของ Beauty James
ค่ะ
นะฮะซึ่ง ก็จะเคยรู้จักกันสมัยทำ Social News ตั้งแต่ตอนนั้น
อืม
คุณสุริยนต์ก็เคยมาเป็น
ก็เลย approach ให้มาทำตรงนี้ใช่ไหมคะแหมเวลาเหลือน้อยจะถามรวบรัดเลยว่าทำมาทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังนะคะหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ย ว่าไปแล้วก็คือ10กว่าปีแล้วนะคะล่าสุดเนี่ยก็คือ Grammar ของ Beauty James เนี่ยก็4 ปีแล้ว
ครับ ครับ
อยากทราบว่าเคยมีท้อเคยมีปัญหาที่มีความรู้สึกทำให้ไม่สบายใจเป็นทุกข์บ้างไหมคะแล้วทำอย่างไร มันถึงจะเปลี่ยนออกมาเป็นเขาเรียกว่าเป็นในเชิงบวกได้อะค่ะ
โอ้จริงๆนะฮะต้องบอกว่า ทุกคนต้องมีโอกาสได้เจอปัญหาในชีวิตมากมายหลายเรื่องซึ่งผมเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่ เรื่องที่เรารู้สึกท้อมากๆเลยเนี่ยเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องงาน
อือฮึ
ซึ่งต้องถามว่าเจอต้องบอกว่าเจอบ่อยมากนะฮะตั้งแต่เรียนจบทำเป็นช่องเศรษฐกิจการลงทุนแรกๆเนี่ยครับผมอันนั้นแบบเป็นปัญหาใหญ่เกือบที่สุดในชีวิตหนึ่งเลยก็ว่าได้แล้วก็
อือฮึ
อีกครั้งหนึ่งนะฮะมาเจออีกทีหนึ่งก็คือตอนที่มาทำแกรมเมอร์เหมือนกัน
อือฮึ
นะฮะแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นปัญหา ภายในทีมงานนะครับผมกับพี่ๆเพื่อนๆนะฮะร่วมงานกัน
แล้วแก้ไขยังไงอ่ะ
ก็ คือ ผมเคยท้อแล้วก็ อึดอัดเหนื่อยจน หลายครั้งต้องบอกว่าอย่างนั้นอยากจะลาออก
อือฮึ
เพราะบางทีปัญหาเราบางทีบางเรื่องมันก็ โทษใครไม่ได้หรือว่ามันก็สรุปไม่ได้ว่าเกิด สาเหตุจากอะไรแต่ว่ามันก็คือเป็นปัญหาใหญ่สำหรับเราอย่างเงี้ย
อือฮึ ค่ะ
ที่ ตอนยิ่งตอนอยู่ทาง แรกๆเรียนจบมาใหม่อันนั้นก็ถือว่าเราไม่เคยมีประสบการณ์ที่จะเจอเรื่องแบบนี้มา
อือฮึ
คือมันก็หนักมากสำหรับเด็กเพิ่งจบมานะฮะ
อือฮึ
ก็ต้องบอกว่า มันก็ต้อง ผมอยากให้คุณผู้ฟังที่เจอปัญหาในชีวิตนี้นะฮะ กำลังท้อใจหรือว่า คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ รับไม่ได้กับชีวิตแล้วอย่างเงี้ย มีความคิดผมตอนนั้นอย่างเดียวเลยคืออดทน
อืมอดทน
อดทนเพราะว่าคือผมคิดว่ามีเพื่อนหลายคนเนี่ยเวลาเจอปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องงาน
ถอยเลยใช่ไหม
จะชอบหนีปัญหาใช่
พอมีปัญหาแล้วถอยเลยคือท้อแล้วก็ถอยเลยแต่นี่ยังอดทนสู้อยู่ต่อ
ถอยหรือว่าหนีบางคนเนี่ยพอมีปัญหาปุ๊บเนี่ยก็ลาออกเนี่ย
อืม อืม
คือผมจะได้ยินเพื่อนมาเล่าให้ฟังเยอะมาก
อือฮึ
ว่าเขาก็จะมาบ่นมาระบายปัญหาของเขาอย่างเงี้ย แล้วสุดท้ายเราก็ไม่ทราบหรอกว่าจริงๆเขาเจอมันหนักแค่ไหนแต่เรารู้ว่าวิธีแก้ของเขาคือลาออก ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่าถ้าเราไปเจอแบบนั้นจะใช้วิธีเดียวกันหรือเปล่าแต่ว่า
อืม
ผมก็มีความรู้สึกว่า เรื่องที่ผมเจอมันก็ไม่ได้ เบาเท่าไหร่แต่ว่า เราตอนนั้นเราก็อดทนคือผมคิดอย่างนี้ฮะว่า เวลา เราคิดว่าที่นี่มีปัญหาหรือที่ไหนมีปัญหาเนี่ย บางทีเราก็อยากจะไปอยู่ที่อื่น
อืม
เหมือนกับว่าคนในอยากออกคนนอกอยากเข้าอย่างเงี้ยนะครับ
อ่าฮะ
เราก็อยากจะไปอยู่ที่อื่นเพื่อพ้นจุดนั้นไป มีน้องๆหรือเพื่อนๆก็มาบอกผมผมก็บอกว่าแล้วคุณแน่ใจเหรอว่าถ้าคุณไปอยู่ที่อื่น
ว่าข้าง จะไม่มีปัญหา
จะไม่มีปัญหา
<laughs> ค่ะ
ใช่
อ่า
คือผมก็คิดว่าปัญหามันเกิดได้ทุกที่ทุกองค์กร
อ่าฮะ
เพียงแต่เราจะสามารถรับกับมันหรือว่าแก้ปัญหาไปได้หรืออดทนไหวไหมเพราะว่า
ค่ะ
ถ้าเกิดเราใช้วิธีการแก้โดยการหนีหรือว่าลาออกเนี่ย
ไม่ใช่วิธีที่ดี
เราก็ต้องย้ายงานอยู่ล่ำไป
ใช่
ฮะ
ใช่ ค่ะนี่ก็เป็นแนวคิดนะคะคุณผู้ฟังค่ะถ้าเกิดว่ามี กรณีอย่างนี้เนี่ยนะคะก็คือว่าคืออดทนนะคะแล้วก็ คิดได้ขาดว่าถ้าไปหนีต่อไปหรือว่าไปข้างหน้าเรายังไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเจออะไรมันแน่นอนนะปัญหามีทุกที่ทุกทางอยู่แล้วใช่ไหมคะดังนั้นถ้าเรามองขาดไปแล้วแล้วเราก็แก้กับมันตรงนี้โดยอย่างน้อยก็คือว่าอดทนนะคะเสียดายจังเลยเวลาหมดซะแล้วค่ะวันนี้คุณผู้ฟังค่ะคุณภัทรชนก บุญทวีสวัสดิ์